เอาขึ้นมา สวัสดีครับเสี่ยยะจัดให้ครับผมช่วยทุกคันดันทุกเคส
สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผมอยากได้คันไหนจัดให้เหมือนกัน
จัดให้เหมือนกันครับผม
วันนี้นะครับอะไรนะ
พบกันกับจ่าเข้มและเสี่ยยะนะครับผม
นะครับ คู่หูดูโอนะครับ ดวงใหม่
คู่หูใหม่
นะครับจะแจ้งเกิดหรือว่าจะแจ้งดับไม่รู้ นะครับ
ก็มา
มา
วันนี้เปิดโปรแรงครับผมจะสงกรานต์แล้ว
มีรถขับหรือยัง
มีทอง
เอาเหรอเปลี่ยนโปรใหม่อ๋อมีทองไปฝากแม่หรือยังจ๊ะ
มีทองไปฝากแม่หรือยังเอาไหม จ้า
นะครับ วันนี้โปรโมชั่นซื้อรถยนต์แถม
ทองคำมูลค่า
มูลค่า 10,000 บาท
ครับผม
นะฮะจองคันไหน
ได้ทุกคัน
ได้ทุกคันนะครับไม่ต้องเกี่ยงว่าจะไม่เอา
ครับผม ไม่ต้องลุ้นด้วย
<laughs> เราแถมให้เลยนะครับของฟรีฮะเอาไหมฮะ
แถมให้เลย เป็นโชคชั้นที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
แจกทองคำมูลค่า
10,000 บาท
โชคชั้นที่สองครับจ่าเข้ม
ช่วยค่างวด6 งวด
โชคชั้นที่สาม
ได้ดอกเบี้ยพิเศษ
โชคชั้นที่สี่
ลุ้นรับจับแจกมอเตอร์ไซค์1 คันโอ้โหนะฮะ
หนึ่งคันครับผมวันนี้พบกับ
โปรแบบว่าแรงอภิมหานะครับใครแจกยังไงไม่รู้แต่เราแจกแบบนี้
แรง แจกอย่างนี้เลยครับผมวันนี้
นะครับอยากได้ก็จัดการอุ่นจอง
จัดให้ครับผม
นะ
มา
คันนี้เป็นอะไร
พร้อมเปิ
เปิดยัง
ดรถอ้าว
เปิดรถเอา
เปิดรถ
เปิดรถ
นิสสันมา
ไปคนละทางเลยไป
ก็คือ FC เข้าใจนิดนึงว่าคู่หูใหม่
ยังจูนกันไม่เข้านะ
ยังจูนไม่เข้านะครับ
นิสสันมาร์ช 1.2 ปี
1.2 S ครับผมครับผมจะเปิดราคาขายเพียงแค่
2017 นะครับ 209,000 บาท
โอ้โหดาวเท่าไหร่ครับจ่า
นะ 999 บาทรับรถเลย
ครับผม
นะครับ
6 งวดแรกช่วยซับค่างวดในเดือนละ
นะ 2,000 บาท
6งวด
งวดนะฮะลูกค้าผ่อนแค่
เป็นเงิน
2,000 บาท 6 งวดนะครับ
ใช่ครับผม
หลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มที่ 4,000 บาทนะครับผม
4,000 บาท 6งวดแรกผ่อน 2,000 หลังจากนั้นผ่อน 4,000 ลูกค้าจะได้เข้าใจว่าเราช่วยผ่อนค่างวดให้
ครับผม <laughs> นะครับรถมา
6งวดแรก 2,000
นะครับนะอยากได้ก็นะมาเลยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา
จัดให้ครับผม จ้า
นะครับปี 17 รถใหม่
มา
3 ปี
ดูรอบคันจ้า
นะครับ โอ้โหเห็นสีไหมฮะ
สีอะไรเขาเรียก
เลือกไม่ถูก <laughs> สีอะไรวะ
ถ้าตามคอกเล้าไก่เรียกสีอะไร
สีเขียว
สีขี้ไก่
สีขี้ไก่เหรอโอ้
สีว่าเป็นตาเอาเนี่ยแต่สีสวยนะผมชอบนะ
นะ สีเดิม
เทาทอง
เทาทองใครเรียกเทาทองนะผมอยากเห็นหน้าโรงงานเหลือเกินใครบอกให้ผลิตสีนี้มามันเรียกยาก
มันเรียกยากจริงๆ สีขี้ไก่
สีขี้ไก่
สีตะเภาทองอ๋อ
ตะเภาทองนะครับ ไอ้แม็กไม้ยางไม้เดี๋ยวใส่ให้
ครับผม
อันนี้ติดรถมานะครับเดี๋ยวใส่ไว้เลยนะครับผมดูข้างในก่อนนะฮะ
ดูภายในครับผมจ่า
ภายในนี่กุ๊บกับกิ๊บกับนะฮะเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้
เดี๋ยวดูเลขไมค์ก่อน
เลขไม้กระจกมือหมุนนะครับแจ้งก่อนนะครับเดี๋ยวไปหาไฟฟ้าคันนี้เป็นตัว S นะครับผมนะครับรถราคาสบายๆนะครับผม
เป็นตัว S นะครับ ราคาผ่อนสบายๆเลขไมล์ 70,000 โลครับแอร์เย็นเฉียบมีวิทยุให้
4,000 นะครับ นะครับผม
แอร์เย็นเฉียบมีวิทยุให้นะครับผ้าหลังคาฝั่งนี้ยังไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับผม
สวยๆเลย
สวยๆ เม็ดอาร์ตซอกประตูครับจะเดิมหมดเลยครับไม่มีรอยถอดรอยแกะข้างบนข้างล่าง
สวยๆเลย จ้า โอ้โห นี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่ฮะ
สติกเกอร์อยู่ครบชัดเจน
ครับผมตะเข็บประตูนี่โอ้โหเดี๋ยวแน่นมากเลยโอ้
แน่นไหม
นะครับนี่ครับเรียงสวยนะฮะก็คือมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับใครที่ไม่มีความรู้นะครับดูคลิปวิดีโอนี้
ครับผมได้ความรู้แน่นอน
ได้ความรู้แน่นอนนะครับผมนะเราบอกหมดเลยฮะนะครับเรามีพวงมาลัยให้อีกอันหนึ่งครับตรงนี้อ่ะไปเว้ยมา
อ้าวเท่
นี่นะครับนี่ฮะดูตะเข็บประตูนะครับสวยเลยนะฮะเม็ดอาร์คนะครับฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับเป็นเก๋ง5ประตูที่น่าใช้นะครับผม
ครับผม
ผ่อนอยู่ 4,000 กว่าบาทนะผ่อน 4,000 นี่ไม่กว่าดิ 4,000
ผ่อน 4,000 ผ่อน 4,000
นะฮะผ่อน 4,000 ไม่มีกว่านะ
บล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไหล่มีครบรับประกันนะครับไม่มีการติดแก๊ส
มีครบ ไม่มีแก๊สไม่มีการจงการเจาะนะครับ
ใดๆทั้งสิ้นนะ รถอีโคคาร์คงไม่ต้องไปติดแก๊สหรอกน้อยจ๋าเนาะ
ติดทำไมมันประหยัดอยู่แล้ว
น็อตดากเดิมหมดเลย
น็อตดักน็อตดักน็อตดักน็อตท้ายนะครับ
น็อตท้าย
เดี๋ยวภาษาคนกรุงเทพไม่เข้าใจอีกอะไรคือน็อตดัก
โอเค
แต่เราแฟนเพจเราจะเป็นอีสานส่วนใหญ่
อีสานอีสานอีสาน
นะถ้าน็อตดักเขาคงเข้าใจนะครับถ้ากรุงเทพคงงงอะไรคือดักนะ
อะไรคือดาก
ดูตะเข็บประตูนะ
เดิมหมดนะครับเดิมหมด
สวย สวยสวย
สวย
มา นี่นะครับสวยนะครับอ้าวคนละประตูคนละบานเลยครับนะครับสวยคลิปเลยนะครับแหกให้ดูเลยครับผม
ครับผม
นะครับได้ความรู้ชัดเจนนะครับเม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับ
เดิมหมด
อันนี้ของโรงงานนะของหุ่นยนต์นะครับถ้ามันหายคือรถมันชนมา
ครับ ใช่
อันนี้คือเรา
มันต้องมีคมชัดอย่างนี้นะจ๋าเนาะ
ใช่คมชัดเลยครับผม
แล้วดูซอกประตูนะครับน็อตซอกประตูเดิมหมดนะครับไม่มีรอยถอดรอยแกะครับการันตีเลยรถเดิม
ไม่มีการแกะนะครับผม นะถ้าเกิดว่ามันมีอุบัติเหตุมันจะต้องทนโดนแกะมีรอย
ใช่
งัดนะฮะอันนี้ไม่มีนะครับนะสีขี้ไก่นะเรียกยาก
อย่างนี้สีตะเภาทอง
ตะเภาทองโอ้เรียกสรู้เลยตะเภาทองกะเพราทองนะครับกะเพราทอง นะ
ตะเภาทองตะเภาแก้วเมียชาละวัน
แหมเปิดมานี่แบบว่าโอ้โหเครื่อง
โอ้โหเครื่องใหม่เก็บ
เดินนิ่งนะฮะมันรถปีใหม่ปี16ปี17นะฮะ
เดินนิ่งเครื่องขาวจั๊วครับผม
ขาวจั๊ว เพียด
แผ่นเพกคมชัดชัดเจนไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับ
นะครับ
คานไอเขาเรียกว่าร่องแก้มเดิมหมดฝากระโปรงเดิมหมดไม่มีรอยถอดรอยแกะ
แก้ม คานอยู่นี่
แล้วดูคานดิเดิมหมดครับผม
นี่ เดินหมดคานครับ
สวยกริบเลยนะคานไม่มียับ
สติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ
คานไม่มียับร่องแก้มฝั่งนั้น
นะครับ อยู่ครบอยู่ครบมา
เดิมหมด
อยู่หมดนะฮะมีหมดเลย
สติกเกอร์มอก
มา
อยู่
โอ้โหนะครับสวยๆอย่างนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วกับราคาย่อมเยาวจาก
นะฮะ 209,000 บาทนะครับ
209,000 บาทครับผม
อ้าว ออกรถแค่
999 บาท
นะฮะ6คนแรกให้ผ่อนเพียงแค่
2,000 บาท
หลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มที่
4,000 บาท
นะครับซื้อรถวันนี้แถมทองคำมูลค่า
10,000 บาท
โอ้โหนะได้ดอกเบี้ยพิเศษอีก
ฟรี
โอ้นะฮะแล้วก็อีก ลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์อีก 1 คันครับผม
อีก1 คันโอ้โชค1 2 3 4 นะครับแล้วก็ทุกอย่างก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
โชค 4 ชั้น ฟรีหมด
นะโอนจองแค่
ค่าจับไม่ฟรี
นะ
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีพรบ
ฟรี
น้ำมันเต็มถัง
ฟรี
ถ่ายของถ่ายกองเครื่อง
ฟรี
ถ่ายของเหลว
ฟรี
ก่อนออกรถทุกชนิดทุกรายการ
จ้ะฮะแล้วก็เรามีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับผม
ฟรี บริการทำสัญญาถึง
ถึงหน้าบ้านอีกฟรีฮะ
ฟรีครับผม
ลูกค้าไม่ต้องมา
ไม่ต้องมา
ร้านอยู่สระแก้ว
ครับ
อยู่ตะเข็บชายแดน
ครับผม
คุณพี่อยู่สงขลาคุณพี่อยู่เชียงใหม่
ครับผม
นั่งอยู่ที่บ้านเลย
รออยู่หน้าหัว
นะอยู่บนก็นั่งอยู่บ้านเลยไม่ต้องมา
รออยู่หัวกระไดบ้านเลย
ได้เดี๋ยวเสี่ยยะกับจ่าเข้มส่งเจ้าหน้าที่ไป
ครับผม
รับรถก็รอที่บ้านเดี๋ยวพนักงานไปส่งนะฮะไม่มีใครจ่าย
รอที่บ้าน เดี๋ยวจ่าเข้มไปเองอีก
เดี๋ยวคนกังวลว่าเฮ้ยมีใครจ่ายไหมไม่มี
ฟรี
ฟรีทุกขั้นตอน
ครับผม ครับผม
โอนจองแค่
1,000 บาท
นะแค่นั้นเองครับ
ครับผม
นะไม่มีอะไร
โอเคเดี๋ยวฝาก
นะ
FC นะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับถ้ามีเพื่อนมาซื้อมาจองก็เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดอีก
3,000 บาทนะครับผม
3,000 บาท FC ที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์สนุกสนานให้กำลังใจพวกเราบ่อยๆก็เดี๋ยวแจกเสื้อ FC แฟนเพจไปให้นะครับผม
เดี๋ยวทักเข้ามาเลยอยากได้เสื้อนะครับผมเดี๋ยวจัดให้
แล้วก็ฝากติดตามช่องของจ่าด้วยครับจ่าเข้มรถซิ่งใช่ไหม
รถมือสอง SCC Motor ปราจีนบุรีนะครับเพจใหญ่จะเป็นรถมือสอง
SCC Motor ปราจีนบุรีครับผม
SCC Motor สระแก้วนะครับมีสระแก้วปราจีนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
SC Motor สระแก้วครับผม ฝากไว้อีกใน
ผมก็จะไปเข้าสิงอยู่2ช่องนะฮะตอนนี้
อ้อมอกอ้อมใจ
อ้อมใจด้วยนะครับผมมาอยากได้โอนจอง
ครับผม
1,000 บาท
1,000 บาท โอเค
ไป
นิสสันมาร์ชสีตะเภาทอง
หนึ่ง ตะเภาทองนะครับวงเล็บขี้ไก่
ผ่อนเพียง
ที่ 2,000 บาทนะครับผม
2,000 บาท รับทองคำอีก 10,000 บาท
10,000 บาท